สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Roblox ใน map Speed Draw กันนะครับ ก็ map นี้ผมก็เคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากไปดูเดี๋ยวผมก็จะ เพิ่มการ์ดแล้วก็ end screen ไว้ตรงใต้หลังคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากดูก็ไปดูกันได้ โอเค ทุกคน map นี้เนี่ยก็เป็น map ที่ผมเนี่ยเคยเล่นไปแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เข้าใจแบบนี้ว่าเล่นยังไงเนี่ยแต่ผมก็จะสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แบบนี้ก็จะเป็นแบบวาดความเร็วนะครับเขาก็จะให้โจทย์เรามา อย่างเช่นกรณีเนี้ยเป็นคริสต์มาสแต่คือผมไม่ได้ไปอยู่ในเกมเขานะ ก็เป็นโจทย์คริสต์มาสใช่ไหมครับเขาจะให้เวลาเราประมาณ 3 นาทีในการที่จะวาดให้มันเนี่ยออกมาดีที่สุด 3 นาที 3 นาทีก็คือเอาง่ายๆนะครับ ก็มันเร็วมากๆเลยเพราะงั้นเนี่ยคือเราก็ต้องบริหารจัดการเวลาดีๆ แล้วก็พอจบหมดเวลาเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยมาสรุปผลคะแนนตอนท้ายเกมนะครับ เขาจะให้เพื่อนๆในห้องในเซิร์ฟเดียวของเราอะไปโหวตกันใครได้คะแนนมากที่สุดเนี่ยก็ชนะไปนะครับ ก็นี่ครับเมื่อถึงจบเกมแล้วเนี่ยก็เขาก็จะให้เรามาโหวตกันเนาะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีทักษะการวาดรูปเนี่ยแตกต่างกันออกไปเนาะซึ่งเราเนี่ยอยากจะโหวตให้แต่ละคนเท่าไหร่ก็โหวตไปได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยโจทย์ก็มาแล้วทุกคนเป็นลูกอม ก็ลูกอมเนี่ยต่อไปก็จะวาดเป็น เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเราต้องวางสีพื้นหลังก่อนเว้ยอันนี้สำคัญมากต่อไปขอเป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วกันนะเพราะว่าลูกอมเนี่ยเราก็จะเอาธีมหวานๆเนาะ ตอนนี้นะไปก็วาดลูกอมไปเนาะ ซึ่งตะไพเนี่ยก็จะลงสีก่อนเพราะว่าเราเนี่ยจะค่อยตัดขอบถามว่าทำไมถึงค่อยตัดขอบเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอะเกมนี้มันไม่มีการแยก layer เว้ยเพราะงั้นเนี่ยคือเราควรจะลงสีก่อนแล้วค่อย ตัดขอบเพราะว่าตัดขอบมันจะมาทีหลังอะ เราว่าอันเดียวเนี่ยไม่พอแน่นอนเนาะแต่ว่าเวลาเนี่ยมันก็ให้มาน้อยนิดเว้ยเพราะงั้นจะไปอย่างที่บอกไปอะคือเราควรจะแบบจัดแจงเวลาดีๆเว้ยแต่คือตอนนี้เขาไปกะว่าจะวาดอมยิ้มซะหน่อยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้จะวาดทันไหมแต่ว่า คิดว่าตัดขอบเนี่ยคงไม่น่าทันเนาะเพราะงั้นเนี่ยคือวาดไอ้นี้ไปก่อนแล้วกันอุ้ยชิบหายไม่สวยเลยอะ เวลาอีกเพิ่งหมด ไอ้ห่าอันนี้มันดูอะไรก็ไม่รู้อะฉันว่าอะไรวะเนี่ยแม่งคนมันจะมองออกว่าเป็นลูกอมเนี่ย เติมอะไรได้ก็เติมไปก่อนเนาะเผื่อเขาจะแบบพอแบบหยวนๆให้คะแนนให้ โอ้ย ได้แค่นี้อะ โอ้โหอันนี้บอกเลยนะคะทุกคนขี้เกียจวาดมากพูดตามตรง คือแบบว่าวาดอะไรก่อนให้หนึ่งพอจุ๊บจิ๊บอย่างแรงมีการบอกไว้นะเป็นของฉันไอเนี่ยอันนี้ก็ ไอ้ห่า ให้หนึ่งพออ่ะไม่สวยอ่ะโอ้โหลูกอมน้องคือมีความแบบจุ๋มจิ๋มมากอะทุกคนคือแบบเล็กอย่างแรงเลยแต่ไม่เป็นไรเนาะให้2เลยอะให้3ก็ได้ เฮ้ยแต่ว่าให้เพื่อนเยอะต้องระวังเพราะว่าบางทีเพื่อนก็ไม่โหวตให้เรา อันนี้ก็โอเคนะวาดเยอะดีวาดเยอะแล้วก็แบบพยายามแบบมีการแบบใส่รายละเอียดอันนี้ก็ให้อ่ะให้3เลยมีตั้ง3อันเนี่ยอันด้านล่างอันนึงด้วยแต่ว่ามันมักจะวาดไม่ทันนะ อันนี้เป็นอมยิ้มโอเคให้3ละกันคนหลังๆก็โอเคเนาะ จริงๆคนที่2ก็จะให้2นะเพราะว่าแบบก็วาดโอเคอยู่ ของอภัยแล้ว โหวตด้วยนะจ๊ะโหวตด้วยคนนี้สวยมากสวยสวยสวยอย่างแรงเลยโหวตให้กันโหวตให้ด้วย ว้าได้ที่2 <laughs> อย่างตึงอย่างตึง โจทย์อันที่2เนี่ยก็มาแล้วเนาะเป็นโอ้โหไอ <laughs> โอ้ตายตายตายบอกเลยนะครับว่าโจทย์นี้ตายแน่นอน เป็นเพนกวินเนาะทุกคน เราวาดเพนกวินไม่เป็นอ่ะ จะบอกว่าเพนกวินเนี่ยมันก็ไม่ได้สีดำทั้งตัวนะมันยังพอมีสีขาวเนี่ยพอมแพมตามตัวอยู่เว้ย เพราะงั้นเนี่ยคือโอเคมาเราก็จะวาดอย่างประณีตนะทุกคน โจทย์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยวาดยากชิบหายเลยให้โจทย์มาเมตตาคนที่วาดรูปไม่สวยอย่างฉันหน่อยได้ไหมวาดในคอมมันสู้ชีวิตนะเข้าใจปะ ทุกคนมาบนหน้าเนี่ยมันก็จะมีสีขาวนะเพนกวินอ่ะเพราะว่าฉันเนี่ยเพิ่ง search รูปในอินเทอร์เน็ตเมื่อตะกี้เลยงงเหมือนกันว่าเพนกวินมันอยู่ยังไงแล้วว่าลืม เฮ้ย1 นาทีครึ่งเหรอไวจังวะเวลาโอ้โหโอเคทุกคนเวลาเนี่ยไม่เคยคอยเรานะคือแบบตอนนี้เหลือ1 นาทีครึ่งแล้วเพราะงั้นเนี่ยคือรีบๆวาดโอ้ยเหลือ50 วิแล้วเวลาไปยังไม่ได้วาดปากไม่ได้วาดหน้าเลยที นี่ปากเหมือน snowman เลย แล้วก็เราก็จะวาดรูม่านตาเนาะ โอ้ยผีตาโบ ดูมีความแบบสู้ชีวิตเฮ้ยทุกคนมันได้ปะ ก็วาดดีๆแค่นี้ เพิ่มเติมอะไรหน่อยเผื่อแบบเขาจะแบบพอให้คะแนนเราหน่อย ให้คะแนนแบบความขยันวาดอะไรมาเนี้ยเติมอะไรได้ก็เติมไป โอเคทุกคนมาไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่แต่ว่าก็น่าจะโอเคอยู่เพื่ออาจจะชมว่าน่ารักอะไรมาเนี้ย อันนี้ใครวาดเนี่ยคือเพนกวินเขาอยู่อนาถามากนะแต่เขาก็มีการแบบวาด prop เอ้ยชิบหายแล้วไงกดไม่ทัน เฮ้ยอันนี้โอเคนะให้2อันนี้ก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเขาแบบเพิ่มตาเพิ่ม อะไรว่าเท้าตั้งใจว่าอันนี้จะไปให้3เลย อันนี้ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็สวย อันนี้ของอภัย เป็นไงเป็นไงดูสิเนี่ยเพนกวินฉันเองสวยปะ มีเพื่อนชมว่า nice เนาะ โอเคมา โอ้ยอันนี้น่ารักนะเฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักแต่ให้2เพราะว่ายังไม่ลงสีทีอะ โอ้โหโจทย์เขาบอกว่าเพนกวินอันนี้แม่งฟรุ้งฟริ้งมาแต่ไกลเลยวาดแมวมาเนาะ ไม่โหวตให้จ้า อ้าว 16 คะแนนเท่ากันนะทุกคนรอบนี้อุ้ยรู้สึกว่ารอบนี้16 คะแนนเท่ากันเนาะ แล้วคนที่3นี้หายไปไหนอะ คือโอลิเวแต่ว่าหายไปแล้ว โจทย์ที่3เรนโบว์โอ้โหเรนโบว์นี่น่าจะเป็นสายรุ้งเนาะเพราะงั้นเนี่ยคือ มาทุกคนมาเราจะมาวาดก้อนเมฆก่อนแล้วกันเนาะ ก้อนเมฆก้อนเมฆ โอเคต่อไปได้ก้อนเมฆกันนะครับ ก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะวาดเมฆก่อนเนาะเขาให้โจทย์เรนโบว์มาใช่ไหมถามว่าทำไมถึงวาดเมฆก่อนเพราะว่าทำไมเนี่ยกะว่าจะเป็นสายรุ้งเชื่อมกับเมฆ2เมฆเนาะ ก็พยายามครีเอทีฟแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานค่ะ ความคิดสร้างสรรค์จะได้แบบไม่ต้องเหมือนใครเนาะสรุปแม่งมาเหมือนเป็นทอดๆเลย เฮ้ยเมฆก้อนหนึ่งใหญ่เมฆก้อนหนึ่งเล็ก โอเคดูไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรอย่าไปคิดมากเลย เวลามันเร็วจริงๆนะเว้ยคือแบบถ้าไปหันไปมองทั้งหมดแค่แป๊บเดียวแม่งเวลาก็เลยไปแล้ว1 นาที คือแบบ ไวจัด ปกติรุ้งเนี่ยมันก็จะมี2แบบก็คือรุ้งทุติยภูมิกับรุ้งปฐมภูมิซึ่งถ้าไปเนี่ยจะเอา สีแดงไว้ด้านล่างสุดละกัน สีของสายรุ้งเนี่ยมันก็จะเป็นสี ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงใช่ไหมเพราะงั้นคือต้องสีส้มมาก่อน สีแสดเสร็จก็จะเป็นสีเหลือง เฮ้ยมันต้องมีคนไล่สีสายรุ้งไม่เป็นแน่เลยเชื่อปะ <laughs> ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเขียวเหลือง มานี่แหละเนาะประเทศไทยเราเรียนวิทย์มาหลายปีแล้ว ตอนนี้ก็เป็นสีสุดท้ายเนาะโอเคมาน่าจะวาดทันแน่นอน โอเคสีแสดนี่คือแถบเล็กกว่าเพื่อนเลยนะตอนนี้ ตัวไม่เป็นไรหรอกโอเคม่วงครามเฮ้ยชิบหายแล้ว ม่วงครามน้ำเงินเอ้าครามมันต้องมาก่อนน้ำเงินเหรอชิบหายละ ตะไคร้ไล่สีผิดแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครสังเกตหรอกเนาะ โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะสายรุ้งมีแค่แถบแค่6สีเหรอโอ้ยวิทยาศาสตร์เธอไม่ได้เรียนได้ไงให้1พอไล่ผิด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 มันต้องมี7แถบค่ะ1 2 3 4 5 6เอ้าอันนี้ก็มี6เหมือนกันให้1พอ ไม่เธอผิดละ อันนี้มีคนไปยืนอยู่ด้านบนสายรุ้งเลยนะครีเอทีฟมากโอ้โหอันนี้เต็มจอมาเลย เฮ้ยแต่ก็ ไม่ ใครที่แบบมันเรียงสีสายรุ้งผิดคนไหนที่สีแถบสายรุ้งจำนวนไม่ครบอะไรนี่ไม่ให้ แค่1พอคนนี้อ่ะ เฮ้ยทำไมแต่ละคนมาว่า6แถบเพวะ เดี๋ยวสายนี่คือตาภัยเข้าใจผิดมาเลยตลอดเหรอว่าแบบสายรุ้งคือมันต้องมี7แถบสี ทำไมแต่ละคนเขาว่า6มาเพวะ สรุปคือฉันเข้าใจผิดคนเดียวที่เหลือคือถูกแล้ว เฮ้ยแต่มันไล่สีถูกนะพูดถึงอะมันรู้ว่าแบบแดงอยู่บนม่วงอยู่ล่างนั่น อันนี้6แถบเหมือนกันอุ้ยอันนี้แม่งเหมือนกูเลยอะ แต่อย่างว่าแหละใครที่แบบว่าเรียงสีสายรุ้งผิดฉันไม่ให้จ้า เนี่ยเราก็ทำ7แถบสีนะถูกแล้วด้วย ผู้ชนะก็คือ เดี๋ยวนะทำไมต้องไปได้แค่7คะแนนเองล่ะ เนี่ยสายรุ้งมันก็มี7แถบสีปะ ทำไมมันว่า6สีกันน่ะอะไรเนี่ยเซิร์ฟนี้มีแต่ควายวิทยาศาสตร์พี่เหรอ